เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมไม่ใช่นะวันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับใน การเอาชีวิตรอด 1.18 ใช่ 1.18 1.18.12 ถ้าผมจำไม่ผิดนะโอเคก็ภายในอาการเอาชีวิตรอดครั้งนี้นะครับก็คือการ มาทำฟาร์มกันเลยเนื่องจากการ สภาวะการขาดแคลนทรัพยากรและช่วงนี้ก็หมูก็แพงใช่ แล้วด้วยการนี้นะคือ จะต้องหาสิ่งของเรียกว่าอะไรไม่ใช่สิ่งของหาอาหารที่เอามาทดแทนนะครับ เอาง่ายก็หาอาหารแหละในคลิปนี้โอเคอย่างแรกเลย เนื่องจากช่วงนี้หมูแพงก็ ใช่ครับ ใช่ครับเจอหมูก็ฆ่าไปก่อนน่าจะขายได้ราคาดีโอเคก็มาเอาอาหารก่อนเลยเนื่องจากหิวมาก ใช่หิวมากหิวแบบมากๆเลยโอเคนะก็อย่างแรกเลยคือการทำฟาร์มนะ โอเคนะก็ต้องเตรียมอุปกรณ์มากมายในการ ทำฟาร์มนะก็อุปกรณ์นี้ก็ ใช่ครับอุปกรณ์นี้ก็ไม่ใช่สิ่งใดอื่นนอกจากพลั่วแล้วก็ โฮ แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆนะก็คือ bucket ใช่ bucket ก็ ถังน้ำแหละ ขออีกถังหนึ่งแล้วกันขออีกถังหนึ่ง เท่านี้ก็ได้แล้วนะก็คือของครบเรียบร้อยนะครับแต่สิ่งที่ขาดไปก็คือทำเลในการทำฟาร์มนะก่อนที่จะทำฟาร์มเลยก็มาเคลียร์เรื่องของในตัวก่อนเพราะว่า ของใกล้ ไม่ใช่ใกล้เต็มของเกือบเต็มแล้วแหละโอเคก็ขอเอาวางไว้ตรงนี้ชั่วคราวแล้วกัน วางไว้จนกว่าจะมีบ้านใหม่ใช่นะครับก็จังหวะนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าเคลียร์ของเสร็จแล้วแล้วก็เอาขยะที่ไม่จำเป็นทิ้งไปเลยโอเคทิ้งเสร็จแล้วก็ มาดูทำเลกันนะว่าจะทำฟาร์มตรงไหนดีดูจากทำเลแล้วเอาตรงนี้แหละตรงนี้เลย เกะกะ เกะกะ โอเคแต่ว่าก่อนที่จะทำคง ทำตอนนี้ไม่ได้อะ ใช่พระอาทิตย์ตกแล้ว เดี๋ยวขอทำสัญลักษณ์ไว้ละก่อนละกันใช่สัญลักษณ์ไว้เอาตรงนี้แหละ โอเคแล้วก็ไปเลย ไปนอน ตื่นเช้าในวันสดใสนะจังหวะนี้ก็เรียกว่าอะไรดูสิ่งที่ขาดจริงๆก็คือน้ำ ซึ่ง ถ้าผมไม่เจอบนบกผมสงสัยผมจะต้องไปลุยทะเลแล้วแหละใช่ไม่ใช่ทะเลต้องไปลุยถ้ำแล้วแหละ เพราะว่าคลิปที่แล้วนะถ้าใครดูนะก็คือ ถ้ำนี่เยอะมากเลย น้ำเนี่ยเยอะมากเลยใช่ ไม่ใช่แร่นะแต่เป็นน้ำโอเคครับจังหวะนี้ก็คือได้เจอแหล่งน้ำเรียบร้อยแป๊บนึง โอเค ของครบจังหวะนี้ก็ตักน้ำมาเลย แต่ที่สำคัญที่สุดคือต้องเก็บผัก ไม่ใช่ไผ่อ้อย คือเอามาทำหนังสือนะครับใช่เอามาทำหนังสือ โอเค โอเค ระหว่างทางนะครับก็มาเก็บเรียกว่าอะไร มาเก็บสิ่งที่เรียกว่าฟีดใช่เมล็ดพันธุ์นั่นแหละ เก็บมาด้วย เอานะจังหวะนี้นะก็คือไม่ใช่จังหวะนี้แหละ คือ10 เม็ดน่าจะพอด้วยในจะ ดูจากสภาพแล้วเห็นสิ่งมหัศหน้ามหัศจรรย์มากเลย ใช่ คือ ตรงนี้ก็มีน้ำ ใช่ ตรงนี้ก็มีน้ำทำไมผมต้องไป หอบไป ทำไมผมต้อง ไปตั้งไกล ใช่ทำไมผมไปตั้งไกล ตรงนี้ก็มีน้ำ แล้วว่าแต่ จุดพักผมอยู่ไหนอีก นั่นดิ หิวอีกแล้ว โอเค โอ้ เจอแล้วตรงอยู่ตรงนั้นไง โอเค มีอะไรให้กินระหว่างทางบ้าง นอกจาก ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรให้กินนะ คือนอกจากเนื้อวัวดิบใช่ ช่วงนี้หมูแพงอยู่ ช่วงนี้หมูแพงอยู่ ขอเนื้อหน่อยครับผม โอเค เอานะก็จังหวะนี้ก็ได้ถึงที่ตั้งใช่แล้วที่ตั้ง โอเคนะครับก็มาดูในเมล็ดในกล่องกันก็มี2เมล็ดโอเค แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออาหารตอนนี้อาหาร นี่ไงเนื้อแกะ เอานะจังหวะนี้นะก็มาเคลียร์พื้นที่กันเลยดีกว่า แต่ก่อนอื่นขอกินข้าวก่อน เนื่องจาก หิวมากเลยใช่หิวนะก็มาตรงที่เรียกว่าอะไร mark ไว้เรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้นะครับก็ มาขุดดินกันต่อเลย ใช่ขุดดิน คือทำทำเลแหละ โอเคนะครับก็ดูจากสภาพนะครับ ก็น่าจะพร้อมใช้งานแล้วหรอมั้งนะ น่าจะพร้อมแล้วโอเค คือต้องมากะจังหวะอีกโอเค ก็ เว้นตรงนี้ไว้2ช่องก่อนนะครับ แล้วก็1 2 3 4โอเค ขุดตรงนี้แหละ ขุดไปเลย โอเค แค่นี้ก็ได้แล้ว ตรงนี้นะครับเอาไว้ทำเป็นทางเดินเนาะใช่ ผมว่าผมจะทำตรงนี้เป็นทางเดิน2ช่องเนี้ย แล้วก็มาคำนวณกันต่อตรงนี้ แล้วก็เว้นไว้อีก2ช่องคือตรงนี้ โอเค ผมคิดว่าผมน่าจะทำ2แปลงนะ เอาไว้แปลงเรียกว่าอะไร เอาไว้ทำเป็น ผักชนิดอื่น ใช่ ผักชนิดอื่น โอเค ต้องขุดอีกใช่ไหมโอเค โอเคนะก็ขุดเรียบร้อยแล้ว จังหวะนี้ก็ เอาไอ้นี่มา ไม่ใช่ไอ้นี่ดิ ต้องนี่ใช่โห เกือบแล้ว เกือบจะลืมแล้ว นี่ผมเกือบจะลืมจริงๆนะเนี่ย ต้องทำเป็นบ่อน้ำ infinity ก่อน ใช่ เรียบร้อย แล้วก็เอาโฮมา และผมก็ลืมอีกแล้วใช่ผมลืมวางน้ำโอ้โห เจริญบอกเลยถ้า ให้ผมทำเกษตรในชีวิตจริงนี่ น่าพืชผักน่าจะตายก่อนได้เก็บเกี่ยว เอานะก็แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับได้1แปลงมาเรียบร้อยแต่ไอเนี้ยคือส่วนเกินเพราะฉะนั้น ทิ้งไปเลยเหยียบแปลงมันไปเลยโอเคนะครับจังหวะนี้นะครับก็ปลูกข้าวไปเลย ใช่ปลูกข้าวไปเลย โอเคแล้วก็เพิ่มจำนวนผลผลิตโดยการไปหาไอ้นี่กัน จำได้ว่าผมมีกระดูกใช่ โอเคแค่นี้ก็ได้แล้วจำนวนกระดูก ไม่ใช่กระดูกบนมือประมาณ21โอเคแล้วก็มาไอ้นี่กันเลยเพื่อเอาปริมาณผลผลิตให้เยอะๆใช่ให้เยอะๆอ้าวไม่ได้ฟรีด้วยโอ้โห โอเค เท่านี้นะครับก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้ประมาณผลผลิตประมาณ7ใช่7เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะหาอะไร มาปลูกเสริมตรงนี้ดีกว่า ใช่มาปลูกเสริมตรงนี้แหละ โอเคแต่ว่าก่อนอื่นเลยไปเอาสแลบแป๊บโอเคไม่มีก็ทำขึ้นมาเลย โอเคแค่นี้นะครับก็ได้สแลบไม้แล้วมัน1แล้วก็เอามาแปะตรงนี้ ใช่แปะตรงนี้แปะไปเลย แล้วก็วางท็อตไปด้วย เพิ่มแสงสว่างนิดนึงคือมันมืด โอเค เอานะก็เรียกว่าอะไรเดี๋ยวผมคิดว่า ผมจะทำฟาร์มอ้อยด้วยนะเพราะว่า อ้อยนี้มันก็จำเป็นนะใช่มันจำเป็นอยู่นะ ช่วงหลังๆใช่แต่ช่วงนี้ไม่จำเป็นก็คือ ไม่รู้จะทำดีไหม ทำก็ได้แหละเนาะใช่ทำก็ได้เดี๋ยวขอนอนก่อนแล้วกันโอเคตื่นมาเช้าวันสดใสพร้อมกับ skeleton หนึ่งตัวแล้วมันก็ spawn หายไปแล้ว โอ้ ซอมบี้2 3ดิ4เดี๋ยวนะกี่ตัววะ4ใจเย็นๆครับโอเค มาถางดินตรงนี้กันเลยดีกว่าให้มันเรียกว่าอะไร สมดุลและสมส่วน โอเคนะครับก็จังหวะนี้นะก็ได้เรียบร้อยแล้วถือว่าเรียบร้อยแล้วโอเค เสร็จแล้วก็ผมคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดีกับการปลูกอ้อยอ่ะผมคิดว่าอยากทำให้แบบเรียกว่าอะไรทำให้มันสวยๆหน่อยแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงดี แถวนี้มีถ้ำเยอะใช่ไหมถ้าผมจะไม่ผิด จะลืมไปลืมไปเลยว่าตรงนี้ก็มีน้ำ <laughs> แล้วผมดั้งด้นไปตั้งไกลเพื่ออะไรกัน นั่นสิดั้งด้นไปตั้งไกลเพื่ออะไรกัน โอเค ตรงนี้มีถ้ำเยอะ นึกอยู่จะทำยังไงดี แบบนี้แล้วกัน โอเคนะครับก็ถือว่าแบบนี้แล้วกัน ใช่ถือว่าทำแบบนี้แล้วกัน แล้วก็ ตกแต่งสักหน่อย คือผมไม่อยากให้มัน เป็นแบบเรียกว่าอะไรแบบ ช่างเถอะโอเค โอเคนะครับ ต่อไปผมต้องการสิ่งที่เรียกว่า อะไรอ่ะ มัน ไม่ใช่ trapdoor ใช่ trapdoor เอ๊ะ ใช่เหรอ trapdoor เหรอ ไม่ใช่ oak trapdoor มันก็ถูกแล้วนี่หว่า ขอโทษครับ ผมไม่เก่งอังกฤษ ผมนึกอยู่ว่าระหว่างการทำ trapdoor กับไอตัวเนี้ย ผมนึกอยู่ว่าอันไหนมันจะกันน้ำได้ดีกว่ากันอ่ะ ใช่ ผมนึกอยู่ เพราะว่าเวอร์ชั่นใหม่นี่มันน้ำมันสามารถทะลุบล็อกได้ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาไหนดี ดีกว่ากัน กว่า เหมือนกัน เฮ้ เดี๋ยวเรื่องฟาร์มวัวฟาร์มสัตว์นี่เอาไว้ทีหลังแล้วกัน น่าจะคลิปอื่น โอเค ขอทำไอ้นี่ก่อนเลย นี่มา ขอ2อันพอ ใช่2อันพอ มันอาจจะมีรูนิดๆหน่อยๆก็ ให้อภัยกันได้ละมั้ง แล้วก็วางผิดด้านอีก โอ้ชิต แล้วจะวางตรงนี้ทำไม เอาออกมา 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 <sighs> โอเคนะครับ ก็จังหวะนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมรู้สึกว่ามัน เรียกว่าอะไร ดูไม่ดีนิดหน่อยก็ช่างมันเถอะ โอเค ต่อมาก็ขุดบ่อเป็นบ่อ ใช่ ขุดเป็นบ่อ ขุดให้เป็นบ่อน้ำไปเลย วางน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง ขอดู หน่อยครับ เฮ้ย ได้อยู่ ใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่ ใช่ ใช้ได้อยู่ โอเค มาขุดต่อ โอเค ดูจากสภาพแล้วนะ คือหมดแล้วแหละ ไม่ใช่หมดแตกแล้วแหละ ไอ อุปกรณ์ ผม อะไร พวก ผมน่าจะใช้งานหนัก มันหนักไปหน่อย ไม่หน่อยอ่ะ ใช้งานหนักเยอะเลย โอเค แล้วก็เอาตรงนี้มาก่อน โอเค แบบนี้ก็น่าจะได้อยู่หรือมั้ง ใช่ น่าได้อยู่แหละ ไม่ใช่ว่าน่าจะได้ โอเค แล้วก็เอาน้ำ เอาน้ำนี่โอเค เรียบร้อย ผมว่าท่านน่าจะเอาหินเรียกว่าอะไร น่าจะเอาหินน่าจะคุ้มกว่านะแต่ว่าลืมไปจุดประสงค์ที่ผมทำอันนี้มันทำเพื่อปลูกอ้อยนี่หว่า ใช่ผมทำเพื่อปลูกอ้อยนี่หว่า แต่อย่าเพิ่งปลูกตรงนี้เลย ผมว่าผมจะทำให้เรียกว่าอะไรน้ำมันไหลลงมาแล้วก็ น้ำมันไหลลงมามันจะได้ปลูก อ้อยได้ง่ายขึ้นหรือว่ายุ่งยากกว่าเดิมปะ เอาง่ายก็ทำเพื่อความสวยแล้วก็ ใช้งานด้วยภายในครั้งเดียวกัน ภายในเวลาเดียวกันดิ โอเคมาขุดกันต่อ โอเคเสร็จแล้วนะคือจังหวะนี้คือเสร็จเรียบร้อย ผมต้องการพั่วใช่ผมต้องการพั่วดูจากสภาพแล้วถ้าผมไม่มีพั่วนี่น่าจะ ไม่ไหว โอเคมาทำพั่วกันเถอะ โอเคนะครับจังหวะนี้ก็ได้พั่วมาเรียบร้อย ขุดตรงนี้ ผมว่าผมต้องเรียกว่าอะไรเวลา ว่างผมต้องเคลียร์พื้นที่ฝั่งนี้มั่งแหละใช่ผมต้องเคลียร์พื้นที่ฝั่งตรงนี้มั่งแหละ ดูจากสภาพแล้วก็น่าจะไม่ไหวละมั้ง โอเค เท่านี้นะครับก็ได้เรียกว่าอะไรลำธารแล้วเดี๋ยว ผมเคลียร์ตรงนี้เรียกว่าอะไรนอกคลิปแล้วกันใช่ถือว่าเป็นบ่อน้ำ ตั้งชื่อบ่อน้ำเลยดิ นั่นดิ บ่อน้ำแห่งฟิกฟิก <laughs> มันมีรูนะแต่ว่า น้ำมันไม่ให้ไหลออกมา ไม่รู้ดิ เอาง่ายก็ถือว่าเป็นบ่อน้ำที่ทำไว้เพื่อชั่วคราวหรือมั้งใช่ชั่วคราว ก็ เสร็จแล้วแหละใช่เสร็จแล้วแหละดูจากสภาพเสร็จแล้วแหละ ถือว่าตรงนี้นะครับก็สามารถเอามาตกปลาได้นะครับเอาเบ็ดมาทำเป็นเบ็ดแล้วก็ ตกปลาแม่งเลยใช่ตกปลาไปเลย โอเคแล้วก็ขอปักท็อตนิดๆหน่อยๆเนื่องจาก มืดเกินไปเดี๋ยวผมเคลียร์ นึกว่าอะไรเคลียร์ส่วนเนี้ยส่วนเกินตรงเนี้ยออกแล้วกัน ภาย แบบ ออกภายในนอกรอบอะดูเหมือนว่า ผมก็คิดอยู่เหมือนกันนะว่าตรงนี้ผมจะเรียกว่าอะไร เอามาใช้ประโยชน์อะไรได้มั่งตรงเนี้ยนอกจากไอ้ตรงปลูกอ้อยผมก็ไม่รู้นะโอเคนะภายในคลิปหน้านะก็อาจจะได้สร้างสรรค์งานจิปาถะใช่งานจิปาถะ ตรง ผมอาจจะได้สร้างสรรค์งานตรงนี้ก็ได้ใช่ผมอาจจะสร้างสรรค์งานตรงนี้ก็ได้ อันตรายเกินไป อันตรายเกินไปวะ โอเค เรียบร้อย ขอไปนอนหน่อยครับผม จะตายแล้ว โอเค เรียบร้อย แล้วก็มีซอมบี้มาตรงนี้ด้วย ใจเย็น ใจเย็น ตายยากตายเย็นจังเนาะ โอ้ โอ้ พี่เขียว โอ้ โอ้ พี่เขียวสวัสดีพี่เขียว คือไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เป็นไงบ้าง เกือบตายแล้ว เกือบตายแล้ว โอเค จังหวะนี้นะคือ เรียกว่าแปลง ไม่ใช่แปลง เรียกว่าฟาร์มดูใหญ่ขึ้นหรือมั้ง ใช่ ฟาร์มดูใหญ่ขึ้น ผมคิดว่าผมน่าเรียกว่าอะไร ผมว่าอนาคตจะทำเป็นแปลงยังไงดี ใช่ อนาคตผมจะทำเป็นแปลงยังไงดี เอาแปลงแบบขั้นบันไดดีไหม ใช่ แปลงแบบขั้นบันไดอะ แต่ก็ มันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ ก็ ตอนนี้ก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับอนาคตเลย ตอนนี้มาเกี่ยวกับปัจจุบันก่อน ม้าตรงนี้เยอะมากเลย ผมว่ามันน่าจับเหลือเกินอ่ะ ใช่ น่าจับเหลือเกิน ดูก่อนมีม้าคุณภาพดีไหม น่าจะแถวนี้น่าจะไม่มีม้าคุณภาพดีนะ ใช่ ตัวน้ำตาลเนี่ย ไม่ใช่น้ำตาลดิ เทาดิ ตาบอดสีแล้ว เฮ้ย ตัวนี้วิ่งเร็ว ใช่ วิ่งเร็ว บอกเลย ถ้าจับตัวนี้ได้นี่ ก็น่าจับอยู่นะ แต่ผมไม่มีอ่าน ใช่ ผมไม่มีอ่าน ดูก่อนว่าใน คลัง ดูก่อนว่าในคลังมีอาหารไหม อาหารเพียบเลย แต่ว่าอาหารดิบทั้งนั้น โอ้โห สุดยอด เอานับก็แปลงแรกถือว่าสำเร็จ เป็นความสำเร็จ ความสำเร็จแรกของ เรียกว่าอะไร ภายใน การเอาชีวิตรอดนี้นะครับ ก็ใช่แหละ เป็นการสำเร็จแรก เป็นความสำเร็จ ไม่ใช่การสำเร็จไอเวท เอานะ ภายในคลิปนี้นะครับ ก็เหมือนกับว่าผมได้ ทำ เรียกว่าอะไร บ่อน้ำอมฤต แป๊บหนึ่ง ผมเห็นแล้วผมขัดใจ เอานะก็ ใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนแหละทุกคน บาย ทุกคน